นะบันเทิงหน้าตุ้นบอกอดหลับอดนอนตื่นมาเพื่อดูคนเถียงกันในเรื่องเดียวกันเอาแซ หนังว่าอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
ตลาดอัปเกรดบอกว่าสุดท้ายเรื่องทั้งหมดจะตกไปอยู่ที่อ้ำมึงเคยดูสิมันไม่ผิดคำพูดที่ฉันหรอกลำพังเรื่องส่วนตัวนางเองก็มีมหันตภัยอยู่แล้วต่างๆนานานี่นะครับอีจาบันเทิงก็ลงหูนี่ลงกันรัวๆนะฮะเอ่อบันเทิงหน้าตุ้นบอกหยุดเดี๋ยวผู้แทรกกันได้เปล่านี่นะเขาบอกนิกกี้ขยี้ข่าวบอกครูกะปิถามปอนสิครับว่าปอนสัมภาษณ์ใครที่บอกว่าวายเป็นคนขอถ่ายคลิปอ้ำเอง ใช่ไหม
ใช่ครับ
ในคลิปปอนบอกว่าทนายเก่งเป็นคนพูด
ใช่ครับ ผมเป็นคนพูดเอง ว่าเพราะอ้ำเป็นคนบอกกับผมเองก็คลิปเมื่อสักครู่อะครับ ทุกคนก็เห็นทั้งประเทศว่าใครเป็นคนหยิบโทรศัพท์อ้ำไปโพสต์ไปคิดคอนเทนต์ไปพิมพ์คอนเทนต์ต่างๆแฮชแท็กต่าง
อ่า อีป้าข้างบ้านบอกอีป้าเหมือนนั่งเชียร์มวยสงสารพ่ออีกแล้วมาดามเมาส์บอกเอมิลาตัดขาดทนายเก่งปมเดือด เฮ้ย
ๆเฮ้ย
เราก็ว่าอยู่หนูนึกว่าหนูเวียนหัว
ระวังนะ
หาหัวใครหัวมันอ่ะ
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
ขาว
เฮ้ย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 หลบนะหลบนะ
โอ้ไม่น่าเชื่อ
ผู้ชมตอนนี้ตึกที่ช่องสามสั่นอย่างนี้เลยนะฮะระหว่างนี้
โอ้
สั่นแรงสั่นแรงสั่นแรง
โห สุด
สั่นแรงมากนะ ต้องตัดก่อนนะ
ระวังระวัง
ระวังไฟหล่นนะระวังไฟหล่นมา
ระวัง ตรงนี้เหมาะสุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องระวัง
มาก่อน